สบายด
สบายดีี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกกับลูกจอมใจจะไปยังลูก
ไปอาบน้ำ
โดย
แม่เฒ่า
ไปอาบน้ำไปส่วนแม่เฒ่าทั้งสองไปอาบน้ำเนาะ หลังจากอาบน้ำแล้วเราจิไปยัง
อาบน้ำ ไปตลาด
ไปตลาด เออ ก่อนอื่นเราก่อนเราจะพาเขาเจ้าออกตลาดนี่เราจะไปอาบน้ำขัดขี้ซี่ขี้ไข่ออกให้เขาก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ให้มันอ่าเหม็นสาบบ่ให้มันเหม็นกลิ่นหั้นนะทุกคนเอ้ย
โดย
เพราะว่าเราจะได้พาไปตลาด
ไปตลาด
อันไปตลาดใหญ่พุ่นเนาะเพราะว่า
ตลาดยัง
ออกไปหานี่ก็มันแบบอยู่ขอบเขตบ้านเราก็มีแต่อ่าร้านเล็กร้านน้อยหั้นนะ เพราะว่ามีอ่าทางย่าพ่อย่าแม่เพิ่นเนาะได้ส่งเงินส่งคำมาเราก็เราเราจะเอาเงินเป็นเงินไว้ให้เขาเจ้า เขาเจ้าก็แบบบ่ค่อยได้ออกไปซื้อ เขาเจ้าบ่ฮู้ซื้อหั้นนะ ฉะนั้นเราก็จะพาเขาเจ้าไปซื้อเอาเป็นเครื่องอยู่เครื่องกินเครื่องใช้ที่เขาอยากได้มาเนาะ เอ้ายังออกว่านั่นลูก อืมมันปูดเนาะ เอาเครื่องใช้เครื่องอยู่เครื่องกินของเขาเจ้าที่เขาเจ้าอยากได้หั้นมามันก็จะเกิดประโยชน์หลายกว่าหั้นนะ
เป็นหมดแล้วตีมิน ยัง
ยังยังเอ๊ะยัง
ยังไร
เอ๊ะแม่นกก็ยังใส่อยู่ไปมื้อนี้สาวนกกับลูกจอมใจจะไปพากันอาบน้ำให้แม่เฒ่าแพทย์เนาะ อู้ลูกจอมแม่นกลืมอันลูกกระแจเพราะว่าแม่นกจะได้อันไข่เอาสิ้นเอาสิ้นให้แม่เฒ่าแพทย์นุ่งอาบบ่เราเราบ่มีสิ้นอันนุ่งอาบน้ำสิ้นยาวน่ะแม่นกกลับขึ้นไปเอาบุญนึงก่อนเด้อโอเคทุกคนสนุกกลับไปเอาลูกกระแจมาสนุกก็ได้บอกให้ลูกจอมลงไปลุ่มท่าเนาะโอ้คือว่าได้ยินเปิดเพลงก็ผู้ใดเปิดเพลงเออสาวลีโน่เปิดเพลงน่ะ
เลย <laughs> นกโปดเทศ
เออลงมาเที่ยวลุ่ม
มาเที่ยวลุง
เลยแม่มือเว้นก็ลงมาลิ้นน้ำข้าวแด่ต่างย่างออกกำลังกายคันเฮานั่งอยู่ลาลาลายมันเกิดลูกเกิดยาก
มันยาก
เห็นบ่อันตอนตอนสาวลีเกิดอยู่ป่าเกิดง่ายบ่
บ่ง่ายอ้ายเอื้อยอืมเกิดยาก
เกิดยาก เออ
มันบ่ง่าย
มัน ขนาดเฮาย่างมันยังเกิดยากส่ำนั้นฉะนั้นเฮาต้องออกกำลังกายย่างไปย่างมาหั้นแหละอู้คนสูบยาคนกุบออกมาเกี่ยมเด้อไปไปเอิ้นแม่มี่แล้วอาบน้ำน่ะเอิ้นแล้วโอ้ลูกมาอันดังไฟหาแม่นกแล้วเนาะอันหม้อนึงเด้อลูกเอาหม้อนึงไปเอาอันเอาหม้อตัวใหญ่เด้อเด้อเอามาหาแม่นกแม่นกจีคางนำฮัลโหลเฮามันได้สาวหัวฮัลโหลครับไปนกจีอาบน้ำให้หูเฮาเอ้าให้ห้องอีไปหยัง
จ้ะ
ไปหาแล้วก่อนเด้อ
แล้วอีนกจะไปหา
เอ้ยนกจีหาเขาอาบน้ำไปยัง
ไปยัง
อีไปใส่
ไปซะ
อีไปซื้อยาเฮ้เฮีย
เอาอมยัง
เออ ลูก
ฮะ
อัน กับไฟกับอันยาสูบของแม่เฮาแหด
เอา
ลืม
ไม่แพทย์นะโอ้ซีนี่นะ
เออจักได้อมเมียงเฮ้ ฟังฟังอาบน้ำก่อนอาบน้ำเราขี่รถเงไป
ขี่รถ
อาบน้ำเราไปนำกันไป
นำกัน
อาบน้ำก่อนเนาะ
อาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำอาบน้ำเราจังไป
น้ำยังไป
เอออันสาวลีมาส่วนเราไปเอาอมเมียงอยู่เฮิง เออ
ไปเอาเอาเฮือมันซะ
เออลูกจอมอีไปเอา อันขนาดเราลูกอัน ห้ามเอาอัน อย่าซูบกับกับไฟเรานำอันพอนำให้แม่นกเด้อเด้อแม่นกบอกให้ลูกมาเอาน้ำสิเด้อ เออ แล้วเรามันได้อาบน้ำให้เราเราหาเราไป
อยากได้ยาชีดจิตยาชีดต่อยยาสูบแล้ว อาบน้ำหางงามหอมหอมนี่ก็จอดรถนี่ก็ไปนะ
แกเจ้าก็อาบเด้ออาบน้ำสาหัวแล้วก็ขี่รถไปนำกัน เนาะเดี๋ยวอีจอมไปเอามาให้แล้วเด้อ หลานอีจอมไปเอาละ
อันเขาอยากไปก็ไปอันเขาอยากไปเขาก็ไป
อืม อันเซาลี่มาส่วนไปเอาอัน กับไฟ เออส่วนไปเอาอันเมี่ยงนี่ อ่ะเดี๋ยวเสานกก็จะได้แปลง คางนำฮอนให้แล้วก็เนาะ เฮ้ย เมี่ยงลูก
เขามีไปเอามาทั้งแล้ว
เออแม่มีไปเอาแล้วเมียก็อันลูกว่าอันถ้าแม่เฮามีว่าอย่าสู้ลักไปป่าได้ระวังได้กันไปแล้วเฮาอันบ่ไปซอกเอาตินี่
โดย
เออ บอกเราไว้ซะแน่ลูก บอกให้เราไป
ต้มน้ำฮอด
โดย เอ้า หมอนึงลูกบ่ไปเอาหาแม่นกเฮือ
อืม
ลืมนี่ อึ๊บ ต้มน้ำอัพเอาเนาะ ต้มน้ำอัพให้แม่เท่าแพทก่อน แต่ไฟรุ่นนี้บ่ได้เคี่ยขี้เห้าเด้ จอมจอมเป็นหยังก็อันเฮาตรงเรื่องหยังวะเอ้าคือเอ้ยตรงหัววันนั้น <laughs> เป็นหยังเฮาตรงเรื่องหยังว่าดังไฟหยังอันบ่มักเคียขี้เฮานะลูก
เออเขาต้องว่างกับเคี้ย
เป็นหยังหยังว่าดังแล้วมันเป็นจูมขึ้นสิ
จะจมนะเขามามาเรียงมาท่าท่าท่าปะโต
แปลว่ามีหยังแม่นกบ่ฮู้นะเว้าความลาวลุ่มสู่แม่นกฟังดูเว้าความลาวดู
ปะโต คมเราหูหูทุกคนและสู้หู
เอ๊ะเว้าความลาวสูงมึงดูเอ้าว่าซะเด้เป็นหยังหยังว่าบ่อันนั้น
ฮะ
บ่เคลียร์ขี้เฮานี่เฮาอันเฮาดังแล้วเฮาเคลียร์ขี้เฮาออกมาสินะเป็นหยังหยังบ่เคลียร์
อืมหูมาหูอืม
มองที่ลูกสาวจอมเปิดเพลง
เพลงจะใจ
เขาเปิดเทื่อเฮาถ่ายคลิปอยู่
เปิดเพื่อ
อีนี่อยากฮู้ว่าเป็นหยังเขาหยังบ่อันเคลียร์ขี้เฮาเนี่ย
ฮะ
อือต้มน้ำอับให้แม่เข้าแค่
ไม่ต้องส่งความขึ้น
โดย
เอาขึ้นตอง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 นี่เมนู
อันลูกไปเอาอุ้มอยู่อันเฮิงมาให้แม่นกได้ปะ
แม่นกอันนี้เขา
เด้อ
นี่เขา
จ้า
โอ้
บ่แม่นกบ่ฮู้อึบเฮาเมียนอันนี้ให้เราเนาะลูกจอมเนาะ
โดย
เมียนบ่อนอาบน้ำนี่ให้เราระวังกันโลหะน้ำฟด
แม่นก
หือ
สาวมุกงามงาม
เออสาวมุก
โดย
งามเนาะ
อันนี้สาวสาวจอมอันนี้สาวมุก
อืมไปป้าออกมากะขี้ลายเลยลูกบ่งามคือแม่อันลูกจอมหรอกอืมเมียนอันนั้นหันอึบไปเมียนอันนี้เนาะเฮานะพาลูกจอมเมียนอันนี้ก่อนทุกคนเอ้ยอืมมาลูกจอมมาเมียนใส่กันลูก
แม่นกสวยสีชมพู
มันมันเปื่อยเลยลูกมันเป็นสบู่เปื่อยนะวัดวัดเห็นไหมวัดใส่กันดิอันลูกจิกเอาไหมฮะกวาดกวาดเฮากวาดไปอันโมะไว้หั่นแล้วเฮาจุดเฮาจุดไปวางไว้โทรศัพท์ทางมาแม่น้องเมียนฮะอืมอู้เปิดไฟเราต้องปิดไว้ลูกบ่ให้นี่เนาะมาเข้ามากวาดที่ใส่กันกวาดให้มันเองเนาะไปเลย
ได้แล้ว
กวาดดีๆลูก ลูกเบิ่งไฟให้แม่นกเด้อเด้อ
โดย
ลูกจอม อันแม่นกหาลูกไปเอาอุ้มอยู่บันเทิงมาให้แม่นกเด้
อุ้ม
โดยอุ้มน้ำเด้อกับโออันนึงเด้อลูกเด้อ เขาเอามาผสมน้ำอุ่นให้เรา
โอ้ โอ้ก็มี
โดย
โอ้ เนื้อไม่นกมันก็มี
เอออยู่นี่ก็มีนี่ เอออยู่นี่มีก็เอานี้ก็ได้ลูก อนามัยเนียนให้เราทุกคนเอ้ย เอาเรานั่งนี่แล้วก็ ล้าง หัดแข้งหัด ตีนหัดมือให้เรา อืม มาละนั่ง อู้คนนอน เอ้ย จากไหนเด้อ จากไหนอาบน้ำนำกัน ลูกอาบฮะเด้อ น้องสิ้นอาบบ่เป็นหยังเนาะ นี่ เมื่อวานนี้ได้ยินอันลูกจอมว่าอาบ แต่คือว่าเนาะอาบมันยังเป็นซับเป็นขาวอยู่ สนกเกียม อันตัดเล็กตัดเล็บกระแจจีมาไข่เอาสิ้น สิ้นให้เรานุ่งอาบเนาะ เมื่อยตึบ นี่นำเริ่มอันฟดละ เอา จะสละทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขึ้นไปเอาสิ้นมาไว้กันเนาะเกียมอาบน้ำให้แม่เท้าเพศแล้วถ้าลูกจอมเอาอุ้มลงมาได้เฮากะจีล้างอุ้มล้างอะไรทำไมเมียงไว้เนาะเกียมไว้ โอเคทุกคนสาวนกก็ไปซอกอุ้มมาเนาะ อุ้มอยู่ห้องน้ำเขาลักไปหมดยังแต่อุ้มเดียว สิ้นกะเอามาแล้วเนาะ เอาอันถังสีนี่มาใส่ ยอมจุที่รักนี่ก็ได้ อุ้มเฮาย้ายไปหาแต่ละหลังแต่ละหลังครบหมด ห้องน้ำสามห้องก็เต็มหมด เขาลักไปหมดเลย น้ำเขาก็ฟดแล้ว เอาอันโอ้น้ำให้ลูกนะ โอ้ โอ้อันนี้ของเราเนี่ยเตือนก็แบบ เพื่อนเพื่อนผู้เฮาเนาะ ผู้เฮาเด้ เราเคยอยู่นั่นเด้ อืม เอาจังซั่นแหละทุกคนเอ้ย เพิ่นก็มาดังไฟใส่หม้อน้ำเฮ็ดไง เกียมอาบน้ำ อาบน้ำ ไปเกียมอาบ เอาจังซั่นแหละทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวเติบแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปทุกคนเอ้ยเราก็จะได้อาบน้ำให้แม่เฒ่าแพทย์เนาะ เออ ความซาบความเหม็นความคาวก็สุดทุกคนเอ้ยแต่ว่า คือว่าเนาะ เราต้องสู้ <laughs> เพราะว่า เราจะได้พาเราไปอันนั้นเด้ เราจะพาเราไป ตลาดเนาะเผื่อว่าบ่มันเหม็นซาบเหม็นคาว เฮาเดี๋ยวดาเราก็งมได้ โดยแม่นกอาบฮะอันเมทัพแพทย์บุญหนึ่งอาบน้ำสาวหัวฮะเรา เอาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย มาเกี่ยมมาอาบมันนี่นะ เฮ้
แม่นุก